สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าชีสนะครับ ไข่ดาวครับ นี่ครับโอ้ชีส ให้มา อร่อยมากเลยครับทุกคน
Wow.
ใส่ผัก
อืม
ลงก็ได้ล้างมือก็ได้ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้